สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนก็กลับมาพบกับ SuperArte Station อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ มาในเวอร์ชั่นเห็นหน้าเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมาเปิด กาชาน้องคาซึฮะกันนะครับ ซึ่งผมมีความตั้งใจว่าจะทำเป็น C6 นะครับ เพราะว่าอวยน้องมากๆ แต่ก็มีบี้เท่าที่ <coughs> เดี๋ยวก็จะเพิ่มมีน่าจะมีเพชรอยู่ประมาณ 80,000 กว่าๆนะครับ ก็จะมาดูกันว่าเราจะสามารถทำ C6 กันได้หรือเปล่า แต่ถึงจะทำไม่ได้ใน 80,000 ผมก็จะเติมเพิ่มอยู่ดีนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้การรอช้านะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะครับ กับการสุ่มกาชา ก่อนอื่นเราก็มาเช็คประวัติกันก่อนนะครับ ก็หลังจากยูล่าไปก็เป็น 3 เนาะ เดี๋ยวเราก็จะเปิดให้กลายเป็น 10 ไปก่อนนะครับ เปิดทีละ 1 ทั้งหมด 7 ครั้ง นะครับ ไปเร็วๆโรซาเลีย 2 แล้วนะครับรู้สึกว่าเสียงอาจจะดังไปนะ ต่อไป 3 นะครับ 3 ไปเร็วๆเลย 4 5 โอเค 6 7 โอเค อันนี้ก็เป็น 10 เรียบ 10 แรกไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเปิดทีละ 10 เนาะเพื่อความรวดเร็ว ไปกัน 20 นะครับ ทองไหม ไม่ทอง 30 แล้วนะครับ น้องราซอร์ 40 40 นะครับ ยังไม่ออกครับ โอเค 50 50ละโวย 50ละโวย ขอประมาณแบบ 60 70 อ่ะ กำลังดี แล้วก็ไม่หลุดเลทด้วยเท่าไหร่นะ 50 60 โอเค 60 แล้วครับ โอ้โรซาเลียออกง่ายเหมือนกันเนี่ย 70 อ่ะ ต้องมาแล้วล่ะ ตาเนี้ย 70 มาท้อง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 ยัง โหอ่ะ 80 แล้วเนี่ย ประหยัดให้หน่อยดิ ทองอียรอ 90 เลยเหรอ ตัวแรกรอ 90 โลเลยเหรอ แค่ตัวแรก เราจะหลุดเลทหรือเปล่าก็ไม่รู้ด้วยนะ ลุ้นลุ้นลุ้นตัวแรกหลุดเลทไหม ไอ้เหี้ย โอ้ยมาทำไม มาถึงก็หลุดเลทเลยนะมึง ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยก็ได้โมนากูยังไม่6ดาว ยังไม่ C6 โอเค มาถึงก็หลุดเลยนะมึง ไปต่อครับ ยังไม่ได้เลยสัก C ครับ 10แรกนะครับ 20ขอเป็นพิตี้เลต ไม่ได้30ยังไม่มา40ขอรุนเลทรอบเดียวพอนะ ยังไม่มา50ยังไม่มาโรซาเลียรัวมากไม่ไหวแล้ว60ขอมาเหอะประหยัดประหยัดหน่อยเฮ้ย อย่าเก้าคือถ้า90 2รอบเนี่ย ก็คือไม่ไหว70มาได้แล้วเนี่ย ไม่ต้องสืบตัวแรกนะครับเพิ่งมา เวง ขอมาด่วนๆมาเลยทองเลยไม่10แรก20แรกนะครับ20แล้วนะครับกับ C ที่2นะครับ30จะได้ C 2ไหม30ไม่ได้40ทองไม่ได้เลยว่า50 50นะครับ ก็ยังไม่มา เลเซอร์ออกเยอะมาก60อ่ะ โอเคมาอยู่ โอ้โห กูเครียดเลย C6 แล้วด้วย จะมาสลับกันอย่างนี้ไม่ได้ถ้ามึงจะสลับกันต้องให้กูเร็วๆกว่านี้ อันนี้คือแบบ จะหลุดสลับหลุดสลับเนี่ยก็คือเจ๊ง บอกเลยถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปก็คือได้ C เท่าไหร่ก็คือ C นั้น20แล้วครับ30โหยเรทคาซึฮะแบบโหดไปปะ40 อู้มาเลยเว้ย โอ้โห ขอเบิ้ลไม่ได้หรอ C2 จริงๆควรจะเป็น C4 แล้วถ้าไม่หลุดเลทอ่ะ เติมไปให้หมดเลยป่ะ เชื่อหรือ 40,000 อะ 40,000 จะได้ไหม 1 10แรก 20 นะครับ 30 40 โรซาเลียยังไม่หยุดยั้ง 50มาไม่หลุดเลทเว้ย 60 <coughs> ก็โอเคนะครับ C3 ป่ะ เชื่อเลย4ตัว 4ตัวกับ 30,000 บี้อ่ะ มันต้องได้เบิ้ลแล้วอ่ะ งานเนี้ย 10แรกนะครับ 20หลุดเลทไป2รอบนะครับ ตอนนี้ยอดหลุดเลทคือ2รอบ 30 40 นะครับ หลุดเลทยังไงก็ขอแบบตัวที่ไม่ซ้ำก็ยังดีอ่ะ 50 60 แล้วนะครับ 70 แล้วครับ ขอไม่หลุดเลทนะครับ ทองไหมทองไหมทองไหม ไม่ทอง โอ้โห โรซาเลีย 80 ไม่หลุดเลทไอ้เหี้ย มาทำไม กูเต็มแล้ว C6 แล้ว จินจะมาทำไม โหหลุดเลทแล้วอะ ยับ บอกเลยคาซึฮะเล่นหนักมาก หลุดเลทไป3รอบแล้ว 20 แล้วนะครับ 30เฮ้ยหมดแล้ว 40 50 60 ไม่ไหวแล้ว 70 70 ยังไม่มา พักก่อน 80 โห ไม่เบิ้ลเลย 80 นะครับ 10 แรก 20 30โอ้โห40ทองเถอะ40แล้วครับจำไว้นะครับ40เดี๋ยวออกไป แลก เกลือ แลกเกลือตรงไหน ร้านค้าไพมอน แลกเกลือได้อีก70โลได้ก็ได้ประมาณตัวหนึ่ง ก็คืออย่าหลุดเลทได้โปรดขอร้องกราบสวัสดี นะครับขอร้องดีๆแล้ว อยากจะร้องไห้ ไปดูนะครับเดี๋ยวขอเข้าไปด่วน ได้เท่าไหร่แล้วนะ น้องคอซอฮอของเรา ตอนนี้นะครับ โอ้โห ขาดอีก3ตัวแบบ เน้นๆไม่มีทาง C6 แน่นอนต้องเติมเพิ่ม แต่ก็ไม่แน่ถ้าแบบได้เบิ้ล กี่40เนาะไป50ขอเบิ้ลโว้ย ไม่หลุดเลทอ่ะไม่ขอเบิ้ลก็ได้กูขอไม่หลุดเลท60ขอไม่หลุดเลทพอไม่ต้องเบิ้ล70ไม่หลุดเลทนะมึง โอเค อีก2ตัวกับอีก40โลซึ่งไม่ได้แน่นอนนะครับ เฮ้ย เฮ้ย อีกตัวเดียวเว้ย แล้วคุณต้องเติมเพิ่มไหมต้องเติมเพิ่มประมาณ1แพ็ค เฮ้ยมาปะมาปะ มาปะ เฮ้ยทองทองทองไม่ทองโอ้โห จัดเต็มมาก อีก3ลูกว่ะ ขอไปแลกเพิ่มก่อน แลกเพิ่มก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง เฮ้ยอันอีกลูกเดียวเองปะ โอ้ย เฮ้ยได้อีก10ว่ะ ลุ้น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  เฮ้ยตัวเดียวต้องมาแล้วขออย่าหลุดเลทเลยได้โปรดขอร้องกราบนะ เท่าไหร่แล้ววะเมื่อกี้ไม่รู้อะเปิดไปขออีกตัวเดียว ไม่มา640ไม่พอ เปิดทีละหนึ่งก็ได้ คือแม่งหลุด rate ไป4รอบปะ คือถ้าไม่หลุด rate 4รอบเนี่ย มีเพชรเก็บไว้เปิดอาวุธต่อ อันนี้ก็คือพักก่อน แล้วนี้เดี๋ยวกะว่าเปิดอาวุธด้วยนะ ต้องหมดเท่าไหร่ ถึงจะพอใจ ออกหน่อยดี เฮ้ยลูกสุดท้ายขอร้องออกหน่อยจะได้ยังไงก็ต้องเติมเพิ่มอยู่ดี เอาเลยเต็มเอาที่สบายใจเลย โอเคหมดตัวได้อีก2รอบ ม่วงว่ะ แบนเน็ตว่ะ อีกหนึ่งรอบอ่ะอีกหนึ่งรอบไม่พอแล้วจ้า เหลือเศษบ้างไหมไม่เหลือเลย โอเคนะครับ ก็ ไปสรุปกับน้องคาซึฮะของเรานะครับ หมดไปประมาณ 84,000 กว่าบี้ ได้มา 5 Constellation นะครับ ซึ่งขาดอีกหนึ่งตัวนะครับ ผมก็คงต้องเติมเพิ่ม เนาะ ก็เดี๋ยวต่อไปก็จะมาทำเดี๋ยวยังไงก็คงไปเติมเพิ่มแล้วก็ทำให้มันเป็น C6 อะครับ เนาะยังไงก็เดี๋ยวก็จะทำคลิปรีวิวต่อนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยติดตามนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe แล้วก็ช่วยแสดงความยินดีกับผมด้วยนะครับ อ่ะแล้วก็ขอฝากเตือนเพื่อนๆอีกครั้งนึงครับ การเติมเงินเนี่ยควรที่จะเติมในปริมาณที่ตัวเองแบบไม่เดือดร้อนเนาะแล้วก็เติมให้มันแบบ ยังคิดนิดนึง <laughs> แบบนี้ก็ไม่ดี เนาะประมาณนั้นถ้าอวยก็อวยแต่ถ้าอวยก็อวยไปเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็จะไปทำคลิปรีวิวน้องคาซึฮะนะครับ พร้อมกับอาวุธประจำตัวเนาะ โอเค แต่ถ้าเปิดได้นะอาวุธประจำตัวนะ ถ้าเปิดไม่ได้ก็คือพอใส่อย่างอื่น <laughs> นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ